ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์นะครับเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์กับพาพี่พาน้องครับผมมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัด บ้านค่ายสมศรีเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับตลาดนี้พิกัดเพิ่นก็อยู่ที่บ้านค่ายสมศรีนะครับเนาะตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องครับผมตลาดเพิ่นจะเปิดทำการทุกวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ก็จะมีงัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะมื้อนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเดือนใหม่วันที่1นะครับกรกฎาคม 2567 ครับผมพี่น้อง มือสันวันดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาเอาได้ในตลาดนะครับเนาะแต่ถ้าบ่มีเวลาครับผมอีกช่องทางหนึ่งตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผมก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปนำกันครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวตัวแรกกันเลย ครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อครับผมอันนี้เป็นโคมคู่แม่ลูกโคมแรกเนาะแม่ขาวลูกแดงเด้อพี่น้องครับผมนี่เนาะครับผม นี่ครับลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับโคมนี่
ลูกได้5 เดือนแล้ว
ลูกได้5 เดือนเด้อพี่น้องครับผมโคมนี่นะนี่ครับลูกโตแดงดีสีแดงแดงดีดีเข้มเข้มเป็นแม่ลูกแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผม อันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดก่อนครับ
เป็นลูก31ครับ
ลูก31
แมน
ลูก KF31 พนะพี่น้องครับผมนี่เด้อครับเด้อครับผมแม่ท้องว่างเนาะครับตอนนี้
ครับแม่ท้อง
แม่ท้องว่างครับผมส่วนสูงแม่เพิ่นประมาณ135บวกๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับตีตั้มไว้ให้แต่ว่าแบบเพิ่นว่าประมาณ140แล้วพี่น้อง ครับผม นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับนี่เด้อครูนี่คมนี่ครับผมพี่น้อง ครับผม นี่เนาะ ครับผม นี่เนาะครับ นี่เด้อครับผมพี่น้องโคมนี่โคมนี่เขาเปิดราคาไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้25ครับ
25,000ครับผมราคาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับผมอันนี้ 25,000 ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมคูนี่โคมนี่เนาะครับเนาะนี่ครับเพิ่นเป็นลูก KF31 ครับผมตอนนี้แม่ทองว่างเด้อพี่น้องลูกที่ใดแล้วครับ
ลูกที่2ครับ
ลูกที่2เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับ ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้โคมนี่เนาะครับเนาะ25,000 บาทราคาต่อรองกันเอาเด้อครับเด้อครับผมมีมาโคมเดียวเนาะเหลือโคมเดียวนี่
แมนครับเหลือคมเดียว
ครับผม ครับผมฝากเบอร์นะครับ
ประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับผม
รับประกันให้ทุกแนว
ครับผม
ครับผมฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
084
084
770
770
9057
9057 ครับผม
ครับห้อยอึ้งบันบมครับ
ห้อย อึ้งบ้านบมเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่เนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวพาขยับเดินมาดูทางนี้อันนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่โทษเด้อแดงๆดีๆนี่ ของผู้ใดเจ้าของเพิ่นอยู่บ่ อันนี้เพิ่นบ่อยู่บ่ครับ เจ้าของเพิ่น
ของเพิ่นมาอยู่
นี่เนาะครับเนาะขยับมาทางด้านนี้
เบิ่งตัวนี้ครับ
อันนี้ก็ของเขากันบ่
แมนครับ
อ๋ออ่ะนี่ครับมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งเด้ออันนี้เป็นแม่
แม่แยกลูกไปแล้ว
แม่แยกลูก
ครับผมขายลูกไปแล้วว่างั้น
นี่ครับแม่แยกลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่เนาะครับ นี่เด้อครับผมตอนนี้ท้องว่างเนาะครับ
ครับท้องว่างอยู่แต่ว่าทับเราดีครับแต่ว่าท่านผ่านรอบ
ผสมไว้แล้วแต่บ่ทันผ่านรอบ
ผมโตไว้
ครับผม บ่ทันผ่านรอบเนาะอันนี้แม่บดๆเด้อพี่น้องเด้อส่วนสูงแม่นี่ก็ประมาณเกือบว่ามันจะ140อยู่บ่ครับนี่ครับเบิ่งส่วนโตเพิ่นลำโตเพิ่นยาวเด้อพี่น้องครับผมบดๆขอแข้งขาถุงเท้าดำนะครับดำทุกส่วนเด้อพี่น้องเด้อกีบหูก็ดำ ตัวนี้ว่าหลายปานใดครับ
เสี่ยว16นั่นเนี่ยครับ
16,000 บาท
ครับต่อได้ครับ
นี่ครับราคา 16,000 บาทพะนะพี่น้องต่อรองได้เหมือนมือ นี่เด้อผู้ใดสิเอา <laughs> ผู้ใดสิเอาคมแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าเป็นเนาะครับ
เดี๋ยวว่าเป็น
16,000นะครับเนาะ นี่ครับ 16,000 บาทพะนะผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ครับผมเบิ้งเรียมโตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมไปเบิ้งฟังนี่เต็มๆนะครับเด้อ ครับผม นี่เด้อขอแข้งขาเพิ่นหามุมกล้องให้เบิ้งดีๆครับผมจะได้เห็นตัวเต็มๆครับ นี่เด้อ ครับ ครับ 16,000 บาทครับผมเบอร์เดียวกันเนาะกับเบอร์เมื่อกี้
เบอร์เดียวกัน
มีแค่นี้เนาะครับเนาะของเขาครับผม นี่เด้อครับ เดี๋ยวผมพาเบิ้ง
ตำนี้ให้ทุกอย่างคือกัน
บริการจัดส่งเขาเป็นยังไง
ระยะจัดส่งกะส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีกี่กิโลครับ
ทั่วภาคอีสานนี่แหละครับ
ทั่วภาคอีสานส่งฟรีเลย
ครับผม
พี่น้องนี่ครับราคานี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากจะได้ก็ฟ้าวโทรให้ไว้นะครับเนาะกับหอยอึ่งบ้านบมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ครับอันนี้เป็นแม่แยกครับผมพี่น้องครับผมมันหมานเด้อครับเด้อครับครับผม เดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผม มาดู อันนี้พ่อเนกสวัสดีครับมีม้าบ่ครับมื้อนี้ มีม้าบ่มื้อนี้มาเบิ่ง เอากินน้ำก่อนก็ได้ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องกะเป็นแม่นะครับเนาะพวกแม่สาวนะครับหัวโล้นๆจังซี่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้ในตลาดมื้อนี้นะครับเนาะก็พอมีให้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ งัวก็กำลังเข้ามาอยู่ก็มีครับผมพี่น้องคุณเนาะครับผมกำลังแก่เข้ามาอยู่ก็มีอยู่คือกัน มื้อนี้มีมาจักโตครับ7โต6 7โตครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไล่มาใส่กันให้เบิ้งพี่น้องคูนี่ คู
สูงนี่มันสิร้อย เกือบ140พุ่นละ
ครับผม135บวกเกือบแต่140เด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่เด้อ นี่ครับแม่นะครับเนาะนี่ครับผู้ใดมองหาแม่บอกแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับ นี่ครับ
13,000ครับ
นี่ตัวละ13,000บ่ คือจังได
ตัวนี้12,000
ตัวนี้12,000หัวโล้น
13,000
หัวโล้นเฮ็ดเขาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมบดโบดจังซี่แหละพี่น้อง
25,000
คู่นี้ 25,000 บาท
แม่น
เออนี่ครับ ถือเงินมา <laughs> 25,000ได้งัวงามไปคู่หนึ่งพี่น้องเป็นเออนี่ครับเนาะผู้ใดมองหาแม่บอกแม่พันธุ์อยากจะเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้140บวกอยู่ดอกนี่ครับ นี่เด้อครับผมพี่น้องอ่ะนี่ละเครื่องอม ครับผมแม่นี่บดบดหัวโล้นๆเฮ็ดเขาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่เนาะเครื่องดำครับให้เบิ้งสองฟังเด้อพี่น้องครับผม นี่เนาะ นี่เด้อครับ นี่ครับ นี่ผู้ใดมองหาแบบนี้เนาะครับเนาะ25,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อคู่นี่นะครับเนาะ
แม่นคู่หนึ่ง
นี่ครับราคาแยกว่าจังไดกว่าครับถ้าแยกเป็นตัว
3,000กับ2,000
13,000กับ12,000เลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาหม่องวาเลยเนาะครับเนาะ25,000เด้อคู่นี่ครับผม นี่ครับตัวนี้จะได้ส่วนสูงใหญ่กว่าแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ 13,000 บาทเนาะตัวนี้ 12,000 บาทเด้อครับเบิ้งเป็นไล่โตนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่เด้อตัวนี้บดบดดีๆหัวโล้นๆเฮ็ดเขาให้แล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะที่นี่มี
ตัวละหมื่นสามตัว
ตัวละหมื่นอีก3ตัว
หนึ่ง
นี่ครับตัวละ11,000นะครับเนาะ
ตัวที่สอง
สองครับผม
ตัวที่สาม
สามครับผมส่วนสูงประมาณ120
บวก
บวกบวกทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ตัวละหมื่นนะครับเนาะ
มาสามตัว
มีอยู่ 3 ตัวพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะได้
ครับ
ตัวนี้
ตัวละ10,000 บาท
ตัวนี้ก็สีแดงดีออกเนาะครับเนาะอันนี้ออก
ตีพุ่นละ
ครับผมตัวนี้ก็ออกนวลๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะนะครับสามตัวนะครับผมตัวนี้นะครับเนาะอันนี้ตัวละหมื่นเด้อพี่น้องเด้อส้นสูงประมาณ 120 บวกๆทุกตัวครับนี่เนาะครับเนาะผู้ใดมองหาจังสี่อยู่พี่น้อง นี่เนาะครับผมต่อรองกันเอามือนี้ครับมี30,000ได้3ตัวพี่น้องเนาะ นี่เนาะครับเนาะ
หาได้สองตัว
25,000ได้ 2 ตัวพี่น้องนะนี่เนาะครับ
แล้วก็13,000
ครับผม
สามตัวนี้
แล้วก็มาเบิ้งแม่อันนี้เป็นแม่สาวเพื่อนบ่เรื่องไหนแม่แยกออกเนาะครับผมอันนี้แม่แยกเด้อพี่น้องเด้อ
ทับผ่านรอบแล้ว
ผสมพันธุ์รอบแล้วใส่พ่อใดครับ
ใส่พอน้ำบ้านครับ
พอบ้านคมโตเนาะครับผมนี่ครับใส่พอพันธุ์ดีเด้อพี่น้องเด้อผสมโตส่วนสูงแม่นี่ก็ประมาณ135บวกบวกอยู่ดอกพี่น้อง
13,000
นี่ครับราคา 13,000 บาทนะครับเนาะนี่ครับหูตั้งๆนี่แหละพี่น้องบดๆนี่แหละนี่เด้อครับผมนี่ ครับผม
ได้มาทำนี่แหละครับ
อันนี้กับผสมไม่ให้แล้วเนาะราคา 13,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับเอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อผ่านรอบไปก่อนครับยัง
ผ่านรอบ
ผ่านรอบแล้วครับผม นี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เนาะครับผมหัวราคา 11,000นะครับเนาะแล้วก็หมื่นน้อยๆเด้อพี่น้องยกคูไปคูนั่น25,000เป็นราคาแบบพอเอาพอต่อเด้อพี่น้องครับผมเนาะมีแต่งัวสาวนะครับอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับราคาเบาๆราคาย่อมเยาแบบจับต้องได้เด้อพี่น้องมื้อนี้
มีชีวิตตัวนี้เนื้อกิโล50 บาทครับ
ครับผมนี่เนาะครับ อ่ะนี่ครับ ตัวนี้ก็ 13,000 บาทผสมให้แล้วเนาะจักเดือนแล้วก็พอ
ผสมได้ 20กว่ามื้อครับ
20ก็มือกับสิพันพันพอดีพันพันพอดีเด้อพี่น้องก็เอาไปรุ่นเอาเนาะครับเนาะบ่ได้มองหาจังซี่อยู่ แต่ราคานี่เป็นตา
13,000ครับ
ราคานี่เป็นตาเอาแห้งครับผมเนาะ
ว่าลูกแรกครับตัวเดียว
13,000 บาทพะนะพี่น้องอ่ะนี่เนาะครับอ่ะนี่เด้อแม่แยกมาอ่ะที่นี่พ่อนี่ฝากเบอร์นะครับ
086
086
8555
8555
328
328ครับผม
พ่อนี่โทรมาได้ครับ
โทรมาได้เนาะมักตัวใดเนาะครับ
แม่ทานเครื่องแล้วแม่สาวพร้อมทับ
เออครับ
แม่งัวสาวน้อยตัวละหมื่น
อ่ะนี่ครับโทรมาได้เหมือนเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากจะได้แบบใดเนาะครับผมอ่ะมันๆครับผมมื้อนี้มันๆครับครับผมครับครับอ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมพาเดินดูมาฝั่งทางด้านนี้สวัสดีครับครับผมเป็นจังไดเนาะครับ
สายใหม่มาแล้วสายใหม่
เออสายใหม่วะครับ
มื้อนั้นลงให้ส่งพุ่นละฝาก
เออ ครับ
สายใหม่
อ๋อครับ
ฝากโคราช
อืมครับครับผม
ตัวได้ถึกๆเนี่ยในสายใหม่ผมจนว่า4 ทุ่ม 5 ทุ่มสินอนยังติ้งลิงติ้งลิงไว้ผมเพิ่งเลิกงานมาพะนะว่า
ครับผม เออ
โอ้ย
8,500นะ
ครับ
ของผม4,000นะ
8,500
4,000อยู่หน่อยเดียว
ค่าน้ำมันอีก500ไปส่งเลยผมมาส่งเลยพอมาได้อาดลาดเลยเดี๋ยวตัว
เออไปเร็วครับไปโคราชไปใส่ก่อน
โชคชัยพุ่น
โอ้โชคชัยอ๋อครับผม
พอเรียนอยู่ของไร
ครับผมดีใจน้ำครับผมได้ขายกันเห็นขายกันดีใจน้ำเนาะมื้อนี้เป็นจังไดครับได้มาจากตัว
แม่นี่แม่สาว
แม่สาวเนาะครับเนาะครับผมเป็นแม่สาวเด้อพี่น้อง อันนี้แม่สาวส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่นี่
ต้นสูงนี่
ร้อย
130ขึ้น
สาม135ได้เยอะดอกเนาะครับผมนี่เด้อพี่น้องเด้ออายุจักเดือนครับตัวนี้
สายมาหารอดได้ดอก
ครับผมจักเดือนครับตัวนี้
โอ้ยมันจักเดือนอะไร
ปีกว่าแล้วล่ะ
ม่อนสิปีเป็นปีละปี
ปี ปีกว่าๆเนาะแม่นี่เครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวเนาะครับเนาะอ่ะนี่ครับผู้ใดมองหาแบบนี้ขอแข้งขาเพิ่นเด้ออ่ะนี่เนาะอ่ะครับผมนี่เนาะผู้ใดอยากจะได้จังซี่เด้อพี่น้องครับผมเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีกแม่หนึ่งนะครับอ่ะนี่ครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเด้อครับผมตัวดีเด้อครับเด้อพี่น้องตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะอ่ะนี่เนาะครับอ่ะนี่ครับอ่ะนี่เด้ออ่ะตัวนี้เขาเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
เปิด17,500
17,500 บาทพะนะพี่น้อง
ตำนี้
เป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้ออายุปีกว่าๆครับผมราคานี่ต่อรองได้ครับผมนี่ครับผู้ใดมองหาแม่บอกแม่พันธุ์อยู่พี่น้องอยากจะได้แบบนี้เนาะครับเนาะนี่ครับผมหามุมให้นะครับเนาะเต็มๆเด้อครับผมส่วนสูงประมาณ 135 บวกๆอยู่ดอกพี่น้องครับผมสำหรับแม่นี่อ่ะนี่ครับอ่ะครับผมอ่ะนี่เด้อครับเด้ออันนี้ 17,500 เนาะอ่ะที่นี่มาเบิ่งแม่เล่เด้อพี่น้องอ่ะครับผมเป็นแม่เล่ตัวนี้ว่ามันส่วนสูงว่ามันสิเกือบจะ140อยู่ดอกพี่น้อง140บวกลบเด้อตีตั้มไม่ให้ซื้อดอกครับ แต่ว่าจริง ๆ อาจจะสูงกว่านั้นอยู่นะครับเนาะอันนี้แม่ ลูกแรกบ่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกแยกลูกไปแล้วเนาะครับผมผู้ใดมองหาเล่อยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเป็นอีกแม่หนึ่ง นี่ครับ นี่เด้อครับผม นี่เนาะครับผู้ใดมองหาจังสี่อยู่ครับผมตัวนี้เขาเปิดราคาไว้หลายปานไหนครับ
เท่ากันครับ
ราคาเดียวกันครับผมสองตัวนี้ราคาเดียวเด้อพี่น้องเด้อ17,500 บาทนะครับเนาะ นี่ครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เนาะครับเนาะหามองหาเล่อยู่พี่น้องเห็น FC หลายคนถามหาเด้อครับเด้ออยากได้แม่เล่แม่ลูกเนาะครับเนาะนี่ครับเป็นอีกแม่หนึ่งครับผมผู้ใดมองหาจังสี่อยู่ครับนี่เด้อ ครับผมราคาเดียว 17,500 นะครับมื้อนี้
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับอันนี้เล่เพิ่นแยกลูกไปได้ลูกเดียวเนาะ
ได้ลูกเดียว
ได้แค่ลูกเดียวเด้อพี่น้อง นี่ครับผู้ใดมองหาจังสี่อยู่พี่น้อง ตอนนี้ท้องว่าง
ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างครับผม มีไม้จากตัวครับมื้อนี้
มีมาสองตัว
สองตัวนี่เนาะฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
087
087
860
860
4431
4431ครับผม
พ่อหมายว่าปี
พ่อหมายว่าปีเด้อพี่น้องเด้อครับผมส่งหมานนะครับครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เบิ้งรอบตัวเด้อครับเด้อครับผม นี่ครับเนาะแม่เล่ ผู้ใดหาจังสี่อยู่นะครับอยากจะได้แบบนี้นี่ครับ นี่เด้อ นี่ครับเป็นตะเอาเป็นตะต่ออยู่ดอกพี่น้องพ่อต่อพ่อเอาอยู่ดอกครับผม ครับผม สวัสดีครับทางพี่เป็นจังไหนเนาะครับนี่เนาะ ครับผม
ของพ่อร้าน
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มีไม้จากโตนะครับมื้อนี้ ตัวนี้บ่ 15,000 บาทครับผมสายผูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผูเนื้อสายขุนผู้ใดมองหาแบบนี้อยากจะได้จังสี่นะครับตัวนี้ 15,000 บาทพนะพี่น้อง นี่ครับ งัวอายุจักเดือนนะครับตัวนี้
ปีพอดีครับ
ปีพอดีครับผมนี่ครับอายุ 1 ปีพอดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมส่วนสูงประมาณ125บวกๆแต่130เด้อพี่น้อง นี่ครับผู้ใดมองหาจังสี่อยู่นะครับเนาะครับผมฝากเบอร์พี่น้องนะครับ 086
856
856
6571
6571ครับผมห้อยล้านเนาะครับเนาะครับผมนี่เด้อครับเด้อสายผูตัวนี้พี่น้องผู้ใดมองหาจังสี่อยู่ครับผมยืนยกดีเป็นตะเอาอยู่ดอกพี่น้องนี่ครับผู้ใดอยากจะไปเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะครับผมราคาพอเอาพอต่อครับผม เดี๋ยวพาขยับมาด้านนี้โทษนะครับเด้ออันนี้ของผู้ใดเนาะครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่ เพิ่นไปส่งงัวอยู่พะนะพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าก็กำลังยืนมุ้งกันอยู่เพิ่นจะไปส่งงัวพะนะพี่น้องเจ้าของบ่อยู่ครับผม โทษเด้อครับเด้อ ทางพี่เด้เนาะของผู้ใดเนาะครับ ตัวนี้ของผู้ใดเนาะครับ
ครับเนี่ย
ครับผมสามตัวนี้บ่ดูว่าของไผ เดี๋ยวผมให้ยางถามเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ไอ โทษนะครับอันนี้ของสามตัวนี้ของผู้ใด
ของไผผู้บ่ฮู้ครับ
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่บ่ นี่เนาะครับเนาะเพิ่น บ่ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวอันนี้เพิ่งลงรถมามันบ่ครับเนี่ย ได้กันไปครับนี่ขายกันไป โอ้ยต่อกันอยู่เพื่อนนะพี่น้อง
กำลังอยากได้กัน
นี่กำลังต่อกันอยู่ครับผมเป็นครูแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับ แม่ลูกลูกผู้ครับผมอ่ะนี่ครับ เกิดยังขึ้นครับผมไทยมุงเลยเด้อครับเด้อยืนมุงกันบักคักเลย นะ อ่ะนี่ครับเพิ่นกำลังต่อกันอยู่พี่น้องกำลังยืนเบิ่งกันอยู่ อ่ะนี่เด้อ คู่นี่นะครับเนาะ อ่ะ นี่ครับ <laughs> นี่ครับพอสุดกำลังคุยรายละเอียดกันอยู่ครับผมพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ อ่ะโทษนะครับเด้ออันนี้คู่นี้เขาเปิดไลน์ไปไหนครับนี่
เปิดว่าเปิดก็สิเปิดบ้าน28พุ่นล่ะครับ
28 28,000ครับผม28,000เด้อพี่น้องเด้อคู่นี้นะครับเป็นแม่ลูกลูกผู้เนาะลูกเพิ่นได้จักเดือนละครับ
กะสิประมาณอยู่8 เดือนนะครับ 7-8 เดือน
ลู ก 7-8 เดือนแม่ท้องว่างเนาะ อ่ะอันนี้แม่ท้องว่างพะนะพี่น้องอ่ะนี่ครับพอสุดกำลังจับเสียกอยู่คุยราคากันอยู่เป็นจังไดเนาะครับคุณพ่อ นี่ครับเพิ่นเปิดไว้28,000เด้อพี่น้องแม่บดหัวหล่นๆจังซี่แหละครับผม ลูกผู้แม่ลูกลูกผู้พะนะพี่น้องอ่ะนี่ครับลูกเพิ่นเด้อ อ่ะนี่เนาะครับเนาะ อ่ะนี่ครับ อ่ะนี่ครับ 28,000 บาทเด้อราคาเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่ครับ อ่ะนี่เด้อไอ้เบิ้งเลี่ยมโตลูกเพิ่นอ่ะครับผมฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
085ครับ
085
761ครับ
761
8226
8226ครับผมอ่ะนี่นะครับเด้อพอสุดกกำลังเบิ้งอยู่พี่น้องอ่ะแต่ตอนนี้คือยังบ่ทัน ราคายังบ่ทันได้กัน
ครับบ่ทันได้กันครับเพิ่นให้4,000อยู่
อ่ะกำลังคุยกันอยู่ ครับผม
4,000อยู่
เพิ่นให้ซีแต่เฮาเอาบ่ทันได้
ครับ
ครับผม
สิเอา
ครับ
500
อ่ะครับผมใกล้กันเข้ามาแล้วยับใส่กันเอาคุณพ่อ อ่ะนี่นะครับเด้อครับผมผู้ใดมองหาจังสี่อยู่ครับผม
ไม่เห็นข้างแค่พญท้อง
นี่เด้อ อ่ะคู่นี้นะครับเนาะ28,000 บาทเป็นคู่แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดมองหาแบบนี้จังสี่อยู่อยากจะได้นะครับก็นี่ครับคุยต่อรองราคากันเอาครับผมพี่น้องอ่ะนี่เนาะ อ่ะนี่เด้อ ครับ อ่ะ เอาให้ได้ครับผม
ไปรวด เจ้
อ่ะส่งหมานเด้อครับเด้อครับผมครับ
เบือเรื่องดีที่ล่ะ
อ่ะครับผมพี่น้องเมื่อกี้นะครับถามหาเจ้าของเพิ่นที่ไหนได้นะครับเด้อพี่น้องนี่เจ้าของมาแล้วของลุงหนวดพะนะพี่น้อง
เบือเรื่องมันดีถึงหน้าถึงหลัง ของลุงหนวด ลุงหนวดไปส่งว่าลุงหนวดไปส่งว่าอยู่หันพี่น้อง
ไปส่งงัวเพิ่งกลับมาพะนะพี่น้องมัน
เพิ่นได้ขายได้เงิน300ดีใจหลายแต่กี้ได้เงินหมื่นยังบ่ดีใจต่อ 300เดี๋ยวนี้หรอก
โอ้ย ก็
<laughs> โอ้ยลำบากเป็นอยู่
ครับผมอ่ะครับผม
อดเอา
นี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับผมมาเบิ้งแม่นะครับอันนี้เป็นแม่ไหนครับแม่แยกหรือแม่
แม่แยกลูกได้ลูกนึง
แม่แยกได้ลูกหนึ่งพี่น้อง
ละ มันจอยลูกเห็ดนมไม่สิได้ว่าหัน
นี่ครับ
นมละบาดนี้ เอาไปนี่ไปถัดเลย ดีกว่าซื้อหัวสาวหน่อยตัวละ12
ครับผม
13 ปีนึงก็ไม่ได้เซิงนี่เอาไปนี่เดือน2 เดือนได้เซิง
เออครับผมนี่พี่น้องอ่ะ
เหตุผลมันดีกว่ากันหลาย
ครับนี่ครับฟังจากเสียงนายฮ้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผม
บือลึงถึง
นี่ครับบือลึงถึงสีนะครับ ออกสีบัก
หน้าตา
บักตาลสุกเนาะครับผม
ตาหนกที่ใส่ได้
นี่ครับ
คนในตุ่มบ้านตุ่มเมี่ยงได้หมดละ
เออครับผมนี่ครับบดบดจังซี่ล่ะพี่น้องผู้ใดมองหาแบบนี้เด้อครับเด้อส่วนสูงประมาณ 135 บวกบวกๆครับผมเป็นแม่แยกครับอ่ะได้ลูกหนึงเนาะครับเนาะครับผมอ่ะแม่นี่เขาเปิดราคาไว้หลายปานใดวะครับ
เอา12ส่ง100 โลได้ละ 12,000
12เด้อพี่น้องเด้อ
ส่ง100โลให้
ราคาหมื่น
บ่มีแล้วล่ะ
เออนี่ครับ12,000 บาทครับผมตัวนี้
สัตว์ท้อง
ครับผมอ่ะนี่ครับ12,000 บาทเป็นแม่แยกลูกลูกเดียวเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ส่งฟรี100 กิโลครับผม12,000 บาทส่งฟรี100 กิโลพี่น้องต่อรองกันเอาเด้อครับผมสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผมอ่ะครับผมบดบดจังซี่แหละที่นี่แม่ได้อีกครับ
เกียงดี
แม่นี่บ่
แม่นี่แม่นี่
อ่ะเมื่อกี้ถามหาเจ้าของครับผมพี่น้องอ่ะนี่เด้อครับเด้อ
ครับ ตัวนี้พร้อมสัตว์
ตัวนี้พร้อมสัตว์เด้อพี่น้องนี่ครับเป็น
คมว่าถึกหน่อย
เออ
หมูเหรอมันสิ
เป็นแม่สาวสีพร้อมผสม
18 เดือนเหรอแม่
นี่นะครับ
18 เดือนที่เขา
ครับผมแม่สาวพร้อมผสมส่วนสูงประมาณ140บวกบวกๆเด้อพี่น้องสำหรับแม่นี่ครับผมนี่เนาะครับเนาะนี่ครับเออหน้าตาโหนกนูนเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ออกหูยาวจังน้อยพี่น้องนี่ครับเนาะนี่ครับขอแข้งขาเพิ่น
ดึงรางไหล
นี่ครับน้ำไตดีเด้อพี่น้อง
นี่หรอกครับ
นี่ครับแม่นี่เครื่องอมนะครับเนาะนี่ครับน้ำไตดีนะครับเนาะเนื้อหนังกะยังอยู่อยู่โยนอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับ
อันนี้ห้อง 16,500
ครับ 16,500 ครับ 16,500พะนะพี่น้อง
เอาไปเป็นแม่บอก
นี่ครับผู้ใดมองหาจังสี่อยู่พี่น้อง
ซื้อไว้พี่น้องเลย
เออ
อันขึ้นวืบปานทองคำเลยดิเอาว่าท่าน
ครับ เออครับผม
ในห้อยไหล
16,500 บาทครับผมพี่น้องสำหรับแม่นี่เด้อครับเด้อครับผมนี่ครับส่วนสูงประมาณ 140 บวกบวกๆครับผมขอแข้งขาเพิ่นก็ดี อันนี้ก็คือกันบ่ส่งฟรี100 กิโลคือกันบ่
ขอค่าน้ำมันจังหน่อยอยู่
เอออาจจะ
ได้หลาย
เอออันนี้อาจจะขอค่าน้ำมันนะพี่น้องเด้อครับผม
พันกว่าบาทนึงแม่ล่ะ
นี่ครับผม
กำไรไหม บาทนี้สิขอค่าน้ำมันแต่ละคัน100 โลก็จะขอจัก100 200 300เนี่ยคันผู้ใจดีให้ฮอดพันก็มีดิล่ะ
เออ เออครับผม <laughs> อ่ะนี่นะครับเนาะครับผมอ่ะ
063
ครับผม 063
012
012
0792
0792 ครับผม
คือเก่านั่นล่ะบ่ทันได้เปลี่ยนชื่อดอก
ลุงหนวดเด้อพี่น้อง ครับผม <laughs> นี่นะครับพี่น้องเอ้ยว่าวมวนครับเนาะครับผม2ตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวนั่นตัวนั่นนะครับ12,000ส่งฟรี100 กิโลตัวนี้อาจจะมีคุยค่าน้ำมันกันนิดนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ขอค่าน้ำมันดอก
นี่ครับคุยต่อรองกันเอาเพื่อๆว่าถือใจเพิ่นให้ฟรีๆส่งฟรีให้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อคุยราคากันเอาเนาะครับเนาะนี่นะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นให้งัวฟรีนะครับส่งให้ฟรี โอ้ตายแล้วครับผม อ่ะ นี่ครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นกลับมาไปครับ อ๋อ นี่บ่ครับ โอ้ โทษเด้อครับเด้อ น้ำครับผม อ่ะ นี่นะครับ
16,500
อ่ะ เท่าไหร่ก็ครับ
16,500
16,500 พะนะ ครับผม 16,500 บดๆ ดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ โตจังซี่แหละครับผม กกหางก็ใหญ่ เครื่องดำๆ เด้อพี่น้องเด้อ
ดูหางดูนางให้ดูแม่
นี่เนาะครับเนาะ เมื่อกี้ก็ตามหาเจ้าของอยู่ <laughs> นี่ครับ ว่าไปส่งงัวเพิ่งมาพะนั่นครับผมพี่น้อง 16,500 บาท เออ นี่เนาะครับเนาะ ครับผมเด้อ นี่เด้อครับผม ผู้ใดมองหาแบบนี้นะครับ ตัวนี้สีดีนะครับเนาะ นี่ครับ ดำออกจังได๋ล่ะครับ ออกบักตาลเนาะครับเนาะ เออ ออกบักตาลเด้อพี่น้อง บดๆ จังซี่แหละครับผม กกหางใหญ่ๆ ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
130 บวก
เออ 130 บวกๆ ผมว่ามี 135 เด้อครับ เบิ่งจากท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ตีต่ำไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมองหาแบบนี้ครับผม นี่ครับ นี่เด้อครับ หาแม่บอกแม่พันธุ์อยู่ครับผม อยากจะได้แบบนี้ครับผมพี่น้อง 16,500 บาทนะครับเนาะ
เลยต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม นี่เนาะครับเนาะ นี่เด้อ ฝากเบอร์นะครับบัดนี้
098 098
098 ครับผม
6515
6515
717
717 ครับผม เพราะ
098 6515 717
098 6515 717 ครับผม
พ่อตีโคกกอ
พ่อตีจากโคกกอเด้อพี่น้องเด้อครับผม พาพี่พาน้องเมื่อกี้มาถามหาว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไปส่งงัว นี่ครับ มาแล้วนะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ ครับผม มันๆ ครับผม ครับผม ครับ ครับ นี่เด้อพี่น้องครับผม ใครอยากจะได้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็งามเด้อพี่น้อง เป็นแม่ ยืนยกดีเด้อพี่น้องเด้อ บดๆ จังซี่แหละ ครับผม โทรหากันเอานะครับเนาะ ต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศในตลาดเนาะครับเนาะ ก็พอมีงัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ดอกครับพี่น้อง แต่ก็อาจจะบางๆ แหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ผู้ใดมองหานะครับเนาะ อยากจะได้งัวก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดคือเก่าแหละครับพี่น้อง แต่ถ้าบ่มีเวลานะครับเนาะ ช่วงตลาดนัดวัวออนไลน์ก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปนำกันครับผม นี่เนาะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งคู่นี้นะครับเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นขายกันไป ไอ้ โทษนะครับ อันนี้เขาขายกันเหรอบ่
นี่ครับ นี่ครับ ของเพิ่น
ขายกันไปครับไอ้ เท่าใดแล้วครับเนี่ย
8,500 ครับ
8,500 18,500 เป็นแม่สาวบ่
แม่นแม่สาวครับ
แม่สาวหัวโล้นเด้อพี่น้องเด้อ บดๆ จังซี่แหละ 18,500 พะนะ นี่ครับ นี่เด้อ อายุจักเดือนแล้วครับ
ตื้มแม่หัวโล้นพอดี ตื้มเงินให้นะ
ปี 2 เดือน
ตื้มอีก ตื้มเป็นเลย ตื้มเงิน 2-3 พันไปติ
เป็น
16 เดือนบ่ขาด
16 เดือนบ่ขาดเนาะ จะเป็นแม่สาวที่พร้อมผสมแล้วพี่น้อง นี่เด้อครับ ผู้ใดมองหาแม่บอกแม่พันธุ์ นี่ 18,500 ลูกพ่อเพิ่น ลูกสายเพิ่นบ่ครับ อันนี้
บ่ได้ครับ
นี่ครับ แต่โตเพิ่นดีอยู่ดอกนะครับเนาะ ครับผม ส่วนสูงก็บ่แม่นสิ 140 บวกๆ ครับผม นี่ครับ สำหรับแม่นี่ 18,500 หัวโล้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมองหาจังซี่อยู่ เออ อยากจะได้จังซี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ครับผม นี่เด้อ ผู้ใดมองหาจังซี่อยู่ครับ ตัวนั้นแม่นของเขาบ่ ตัวนั้นว่าเท่าไหร่ครับ
ยังซึมอยู่
เป็นคู่แม่ลูกบ่ อ๋อแม่ลูกกับแม่ครับลูกตัวแม่เนาะ อ่ะนี่เด้อ ไปหาแม่ดูลูก อ่ะ ไป นี่ครับ ครับผม อันนี้เป็นคู่แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมแม่ลูกลูกแม่อ่ะ 17,500 ครับผม 17,500 บาทแม่ลูกลูกแม่ครับผมอ่ะแม่เพิ่นกับประมาณบนสิเกือบจะร้อย แตะเกือบจะแตะเด้อครับเด้อ135 140อยู่ดอกพี่น้องอ่ะนี่เนาะครับอ่ะกะด้วยเบิ้งด้วยสายตาครับผมลูกเพิ่นได้จักเดือนครับตัวนี้
4 เดือนกว่าเนี่ยนะครับ
4 เดือนกว่าครับผมอ่ะตัวแดงดีสีเข้มๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะแม่ลูกลูกแม่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้แม่ท้องว่างเนาะครับ
ลูกมันขาย 6,500
เออ เออนี่ครับผมพี่น้องอ่ะ ครับผม 17,500 บาทพะนะอ่ะผู้ใดมองหาแบบนี้อ่ะ เอออ่ะ นี่ครับอ่ะฝากเบอร์นะครับบัตรที่นี่ ครับผมฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
09 094
094
956
956
9305
9305ครับผมอ่ะห้อย
สายันครับ
ห้อยสายันเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่เนาะครับเพิ่นมีให้คมหนึ่งกับแม่สาวเด้อพี่น้องเด้ออ่ะที่นี่ของแม่อ้วยครับผมพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งแม่นี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็น
บักคักนะจ้ะ
เออแม่แดงๆใหญ่ๆนะครับเนาะครับผมรุ่นเฟรมเลยล่ะครับผมสำหรับแม่นี่
เปิดไว้
27,500ครับผม 27,000 เออ27,500เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่นี่
500ค่ะ
ราคาต่อรองได้พะนะพี่น้องอ่ะนี่ครับขอแข้งขาเพิ่น
เอ้ยบ่มีหมองสี
นี่เด้อครับอ่ะนี่เนาะครับเนาะนี่ครับขอแข้งขาดีๆเครื่องดำๆสีแดงดีแดงเข้มนะครับบ่สำหรับแม่นี่ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อย
อ่ะ150บวกๆเนาะครับเนาะอ่ะนี่เด้อครับผมอ่ะครับผม 27,500เป็นแม่แยกเนาะครับ ท้องว่างเนาะตอนนี้ ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับหูตั้งๆสั่นๆนี่แหละพี่น้องแดงๆดีๆสีเข้มๆครับผมอ่ะ ครับผม
<laughs>
อ่ะหาเบิ้งเรียมโตเฟรมใหญ่เด้อครับเด้อสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ
เป็นแม่บอกได้เลย
นี่ครับ นี่ครับผู้ใดมองหาจังสี่อยู่ครับผมพี่น้อง
เป็นได้ เป็นได้มา
นี่จังสั้นแหละครับผมบรรยากาศในตลาดเนาะครับเนาะเว้ากันไปแน่หยอกกันไปน้ำครับผมพี่น้องพอได้มวลนี่นะครับเด้อเฟรมใหญ่อีหลีครับผมสำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะอ่างใหญ่นะครับเนาะสีแดงดีโบดโบดจังสี่แหละครับผมกีบหูดำๆนี่คอแข้งขาเพิ่น นี่เนาะครับอันนี้แยกลูกไปเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมลูกได้ลูกจักโตแล้วครับ
18,500
ประมาณ
ตัวค่ะ
2โตแมันบ่ครับผมเบิ่งจากเขาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เออ นี่ครับเนาะ ครับผม อ่ะ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
087
087
916
916
2539
2539 ครับผม แม่อ้วยเนาะครับเนาะ ครับผม อ่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะ แม่นี่เด้อครับเด้อ ครับผม ให้เบิ่งอีกรอบนึง ครับผม นี่แหละ บดๆ จังซี่แหละพี่น้อง คอแข้งขาดีๆ แม่ใหญ่ๆ เฟรมใหญ่ๆ ครับผมพี่น้อง อ่ะ นี่เนาะ อ่ะ นี่ครับผม อ่ะ ครับผม ขยับออกมาให้เบิ่งมุมไกลเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม อ่ะ นี่ครับ อ่ะ อย่างงามเลยพี่น้อง อ่ะ มุมนี้เต็มๆ นะครับเนาะ ครับผม อ่ะ ครับผม มันๆ เด้อครับเด้อ ครับผม ครับผม อ่ะ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ บรรยากาศในตลาดนะครับ พี่น้องกะ นี่ครับ พอมีงัวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ครับ เฟรมใหญ่ๆ ก็พอมีเนาะครับเนาะ แล้วก็พอราคาแบบเบาๆ ราคาเป็นหมื่นนะครับเนาะ หมื่นน้อยๆ จังซี่นะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้มีงบหน่อยๆ ก็มาเลือกซื้อเลือกหาเอาได้ในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวรุดก็จะหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ติดตามกันต่อไปในคลิปข้างหน้าเนาะครับเนาะ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ